เรียนคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางดวงเดือนแก้วปุม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามข้อตกลงการปฏิบัติงานในระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย ข้อมูลพื้นฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัวและองค์ประกอบการประเมินสามด้าน ครอบคลุมทั้ง สิบสี่ ตัวชี้วัดตามลำดับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ด้านที่สาม มีงานทำมีอาชีพ ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง มีภารกิจส่งเสริม สนับสนุนและกำกับติดตามการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนจบการศึกษาภาคบังคับ และกำกับติดตามระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เขตบริการครอบคลุมโรงเรียนที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในห้าอำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอบ้านสร้าง และอำเภอศรีมโหสถ มีบุคลากรจำนวน หกสิบ คน เขตคุณภาพการศึกษาจำนวน สิบสอง เขต โรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันหกสิบเจ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คน โครงสร้างการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง นำโดย ดอกเตอร์วิเศษพลอาจทัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง และมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวนสามท่าน นางสาวรัตนาพรศรีสรวย นางสาวฤชากรอำไพศรี นางดวงเดือนแก้วปุม โครงสร้างการบริหารแบ่งเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วยดังนี้ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มอำนวยการ กลุ่มกฎหมายและคดี กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และหน่วยตรวจสอบภายใน การดำเนินงานจะยึดหลัก สี่ ป สาม ร สี่ ป คือ เป็นธรรม โปร่งใส ปลอดทุจริต และประสิทธิภาพ สาม ร คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล มีทักษะชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นไทย พันธกิจ พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ สนองตอบต่อความต้องการของชุมชนและสังคม เสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานระดับสากล เป้าประสงค์ สำนักงานและสถานศึกษา บริหารจัดการแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ ครูผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะที่เหมาะสม และมีวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานสากล การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และบูรณาการนโยบายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ นโยบายพัฒนาคุณภาพผู้เรียน บูรณาการน้อมนำศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ต่อต้านคอร์รัปชัน การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งเสริมการจัดการศึกษา เพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และรักการอ่าน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อรองรับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน นโยบายพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี เขตสุจริต ส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของข้าราชการและลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ Professional Learning Community อบรมปฐมนิเทศครูบรรจุใหม่เพื่อก้าวสู่การเป็นครูมืออาชีพ นโยบายสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เสริมสร้างความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาคุณภาพอาหารกลางวัน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลรัน ติดตามประเมินผลการบริหารจัดการ โรงเรียนขนาดเล็กที่ดำเนินการเรียนร่วมและเลิกสถานศึกษา พัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยี สารสนเทศ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที นโยบายเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ การพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ และระบบเครือข่ายเทคโนโลยี สารสนเทศ เพื่อการศึกษา การติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการจัดการศึกษา ของสถานศึกษา โดยคณะกรรมการ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แบบมีส่วนร่วม ประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา บุคลากรในสังกัด พัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เช่น บริหารจัดการขยะ ตามมาตรการลดและคัดแยกขยะ มาตรการ ห้าส สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน สร้างวินัย จากนโยบายดังกล่าว เราได้ร่วมกันขับเคลื่อนจากทุกภาคส่วน มุ่งผลสัมฤทธิ์พัฒนาประชากรวัยเรียน ทุกคน ทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีทักษะชีวิตที่เหมาะสม สอดคล้องกับสังคมปัจจุบัน ภายใต้หลักการ คนสำราญ งานสำเร็จ
ประวัติส่วนตัว นางดวงเดือนแก้วปุม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง โครงการเพชรในตมรุ่นที่ สิบสอง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอก สถาบัน International Academy of Management and Economics ประวัติทางการบริหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชวดบัว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ปัจจุบันรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ได้รับมอบหมายจากท่านดอกเตอร์วิเศษพลอัจทัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ให้รับผิดชอบการปฏิบัติงาน สาม กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานบุคคล สอง กลุ่มกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และ สาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศ ดูแลประสานงานกำกับติดตามการดำเนินงานการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในเขตคุณภาพอำเภอประจันตคามทุกเขตคุณภาพ และเขตคุณภาพอำเภอบ้านสร้างหนึ่ง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายได้แก่ กำกับติดตามรายงานผลความก้าวหน้า การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ กำกับติดตามการบริหารจัดการบุคลากรทางการศึกษา สู่คุณภาพตามมาตรฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นประธานศูนย์เฉพาะกิจการจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ดิฉันได้ปฏิบัติตนตามกรอบสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สาม องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ได้ปฏิบัติตนในการบริหารจัดการที่ดี มีภาวะผู้นำ ใช้กระบวนการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีแผนงานในการบริหารและประยุกต์ใช้แผน และนำผลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังพัฒนาองค์การสู่ความเป็นเลิศ และกระจายอำนาจส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา การกำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาตามแผนพัฒนาการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาได้ดำเนินการจัดทำในฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ มุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย น้อมนำและประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาให้มีมาตรฐาน สอง เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียน ให้มีความเข้มแข็ง บริหารจัดการโดยหลักธรรมาภิบาล สาม เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเป็นมืออาชีพ สี่ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการพัฒนานักเรียน ให้มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการเสริมสร้าง ประสาน เครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา เป้าประสงค์โดยมุ่งสู่เป้าประสงค์ตามพันธกิจดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษามีมาตรฐานและมีการบริการที่ดี สอง ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความรู้ มีคุณธรรม มีสมรรถนะที่ดี เคารพประชาธิปไตย รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สาม ผู้เรียนกลุ่มต่างๆ ได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สี่ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีสมรรถนะที่ดีตามสายงาน น้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต ห้า เครือข่ายทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาที่ดี มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการบริหารและการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ ห้า คิว โมเดล เพื่อเป้าหมายคุณภาพ ห้า ด้าน คือ สำนักงานเขตพื้นที่คุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ ครูผู้บริหารคุณภาพ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ มีทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ ทักษะชีวิต มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามแนววิถีชีวิตใหม่ มีการส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน การประชุมสัมมนาทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน นอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางใจ เป็นคณะกรรมการประเมินภาคคอความเหมาะสมกับตำแหน่ง ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นคณะทำงาน ปรับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ ของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา ยึดหลัก New Normal Model เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานเพื่อก้าวผ่านช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาให้มีความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน เยี่ยมให้กำลังใจครู นักเรียน ผู้ปกครอง สู้ภัยโควิด สิบเก้า ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประชุมผู้บริหารและบุคลากรออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และ Teleconference มีการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ด้วยช่องทางที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพ การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ สร้างวัฒนธรรมองค์กร ให้บุคลากรมีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ เรียนรู้และนำมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนางาน ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษา น่าอยู่ น่าดู น่าทำงาน มีกิจกรรม Big Cleaning Day ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายตามบริบทของเขตพื้นที่การศึกษาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาตนเองโดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน และนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาองค์กร นำเสนองานวิจัยรูปแบบการบริหารเพื่อพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กของประเทศไทย ณ ประเทศฟิลิปปินส์ ตัวชี้วัดที่สาม การกระจายอำนาจและการส่งเสริม การมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษาตามภารกิจสี่ด้าน โดยมีรูปแบบวิธีการที่สามารถตรวจสอบ ประเมินผลสำเร็จได้ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา บุคคล ครอบครัว องค์กรเอกชน ชุมชน ท้องถิ่น และสถาบันอื่นอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างพัฒนาเครือข่ายประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้หลักการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ทั้งด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป และติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนากรอบหลักสูตรท้องถิ่นอย่างครบถ้วนต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ให้จัดระบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการผลิตจัดหาและพัฒนาสื่อ ด้านการบริหารงานด้านงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ ใช้ระบบการบริหารด้านการเงิน บัญชีและพัสดุ อย่างชัดเจนด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เน้นการบริหารงานให้มีความถูกต้องเป็นปัจจุบันโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบด้วยคลินิกสุขภาพการเงิน การบัญชี การบริหารด้านการบริหารงานบุคคล มีการวางแผน สรรหา พัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ยกย่องเชิดชูเกียรติ และการเสริมสร้างวินัย โดยยึดหลักสี่ปอในการปฏิบัติงาน คือ โปร่งใส เป็นธรรม ปลอดทุจริต มีประสิทธิภาพ มีโครงการกลุ่มบุคคลสัญจร ห้า อำเภอ สี่ จุด เพื่อแจ้งนโยบายข้อราชการและตอบข้อซักถามเกี่ยวกับการดำเนินงานของกลุ่มบริหารงานบุคคล แก่ผู้บริหารและเพื่อนครู นอกจากนี้ยังมีโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของข้าราชการและลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่ โครงการปฐมนิเทศและพัฒนาครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพ การบริหารด้านการบริหารทั่วไป มีการพัฒนาเครือข่าย เชื่อมโยงภายในและภายนอกเขตพื้นที่การศึกษาและส่วนกลางอย่างต่อเนื่อง เช่น ระบบสารสนเทศเพื่อบริหารการศึกษา เพจ Facebook ออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์เพื่อความสะดวกในการให้บริการ มีการบริการสวัสดิการประสานและสร้างเครือข่าย บุคคล หน่วยงาน สถาบัน องค์กรภาครัฐ และเอกชน มีการจัดทำแผนการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่สาม สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ยึดสัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ซึ่งส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน มีคุณภาพ มีผลงานเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ โดยผลตัวชี้วัดการประเมินส่วนราชการตามมาตรฐานปรับปรุงประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน อยู่ในระดับที่เป็นแบบอย่างได้ จากค่านิยมองค์การ คนสำราญงานสำเร็จ และวงจรการพัฒนาคุณภาพการศึกษา คุณภาพผู้เรียนปราจีนหนึ่งโมเดล ส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย ประสบความสำเร็จตามภารกิจ และประสิทธิภาพการบริหารจัดการเป็นแบบอย่างที่ดีได้ สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐาน การศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสถานศึกษาที่ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประเภทโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน สาม โรงเรียน และโรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน หนึ่ง โรงเรียน สถานศึกษาได้รับการนิเทศติดตาม จากหน่วยงานต้นสังกัด คิดเป็นร้อยละร้อย และมีผลการประเมินภายในภาพรวมของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร
ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ผู้เรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีอัตราการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ อัตราจ้าง ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้เสียมีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ
สารงานต่อ ก่องานใหม่ ใส่ใจคุณภาพ รวมพลังกายใจ แล้วก้าวไปพร้อมกัน เย้
ขอขอบพระคุณท่านดรวิเศษพลอาจพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านผอ.กลุ่ม บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร คณะครูนักเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งทุกท่าน ตลอดจนคณะกรรมการโค้ชชิ่งทีมที่กรุณาให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งด้วยดียิ่งขอขอบพระคุณค่ะ